สวัสดีครับอยู่กับช่องคนนอนนาฟาร์มเห็ดฟางชัยภูมิเช่นเคยนะครับ วันนี้จะพามาชมเห็ดกองเตี้ยที่น้ำท่วมไปนะครับ แล้วก็หลังจากตัดใยไปสองวันนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีเม็ดเห็ดขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ อันนี้เป็นเม็ดเห็ดฟางนะครับ เริ่มจับเม็ดมาให้ชมกันแล้วนะครับ ก็ทยอยทยอยมาครับ ถือว่าใช้ได้อยู่ ฝนตกหนักนะครับ ก็ต้องเอาใจใส่หน่อยนึงนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นแปลงที่ตัดใยไปก่อน เดี๋ยวมาชมกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง ในส่วนของเป็นแปลงที่มุงหญ้าคานะครับ ก็เริ่มจับเม็ดนะครับ เริ่มจับเม็ดทั้งหมดเลย จะมีรุ่นแบบคุมฟางแล้วก็มุงหญ้าคานะครับ ในส่วนของคุมฟางก็จะเป็นชุดรุ่นก่อนที่เราตัดใยไปก่อนนะครับ นี่ อันนี้ก็เห็ดเริ่ม เริ่มเม็ดใหญ่แล้วนะครับ ชายผ้าก็ต้องดูแลดีๆนะครับ ก็เอาลงให้ให้ชิดๆหน่อย แต่ว่าให้มีอากาศเข้าได้บ้างนะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาฟางยัดอะไรมากมาย ฟางก็คุมบางๆพอนะครับ เพราะว่าในช่วงนี้เขาต้องการอุณหภูมินะครับ ต้องการอุณหภูมิ แต่ถ้าเห็ดเราเป็นขนเราก็ต้องให้อากาศบ้างนะครับ นี่ก็คือเม็ดเห็ดกองเตี้ยของเรานะก็ถือว่าออกออกดีนะครับ ออกดี ถ้าประมาณนี้ผมถือว่าออกดีนะครับ ออกแบบนี้ทุกแปลงไหม เดี๋ยวมาชมด้านนี้กันบ้างนะครับ คลิปนี้ผมจะไม่ตัดเลยนะครับให้ให้ดูไปด้วยด้วยด้วยกันไปเลยนะครับ นี่นะ เกิดทั้ง เนี่ยนะครับ วิธีของเราจะเกิดทั้งบนบล็อกแล้วก็ตามพื้นดินนะครับ วิธีให้อากาศยามเช้านะครับ เติมอากาศยังไงนะ เติมอากาศก็คือการลื้อให้อากาศเข้าไปนะครับ แล้วก็ปิดลง ปิดลงนะครับ หรือเราจะสะบัดสะบัดอย่างนี้ก็ได้เพื่อถ่ายเทอากาศเสียนะครับ แล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิมเนี่ยนะครับ นี่คือการถ่ายเทอากาศกองเตี้ยของ ในแบบฉบับของเรานะครับ ถ้าที่อื่นอาจจะเอาก้อนดินหรืออะไร ไปวางไว้ให้มันเกิดช่องอากาศนะครับ เนี่ยนะ อันนี้คือกองเตี้ยของเรานะครับ เนี่ยเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับ ฝั่งนู้นก็ออกนะครับ วิธีให้อากาศผมนะครับผมก็จะทำแบบนี้แหละ เนี่ยนะครับ แล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิม ไม่ยากใช่ไหมครับ ง่ายๆเลยง่ายๆ อันนี้เป็นเชื้อเห็ดฟางเพชรพญาแลนะครับที่เราใช้ในการทดสอบ เชื้อกองเตี้ยของเรา เนี่ยนะ นี่ก็อีกแปลงหนึ่งนะครับ ความดกก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับก็ หลายๆแปลงก็ทยอยมาเหมือนกันนะ ก็ถือว่าโอเคเลยแหละนะครับ อีกสองวันนะครับได้เก็บแน่นอน เนี่ยนะครับ ก้อนดินก็เอาออก เนี่ยเชื้อเห็ดเขาออกมาถึงตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ จัดชายผ้าดีๆหน่อยนะ ก็เติมอากาศนะครับเติมอากาศ แล้วก็ ไม่ต้องไปคุมมิดชิดอะไรมากนะครับให้มีเนี่ยผ้ายางอะไร อะไรๆบ้างนิดหน่อยนะครับเพื่อ เพื่อให้ความร้อนเขาเพียงพอนะครับ นี่ สวยไหมครับ นี่คือกองเตี้ยของเรา ให้อากาศนะครับ แล้วก็คลุม แค่นี้เองนะครับแค่นี้เอง ทำทำให้ไม่ยากนะครับ ทำให้ง่ายๆเลย วิธีการของทางฟาร์มง่ายๆนะครับ เนี่ย ดกทุกอนูนะครับ โยกสองสามครั้งแล้วคุมไว้นะ ก็เสร็จนะครับ อีกแปลงนะ มาดูกันมาดูกัน ว่า โอเคหรือเปล่า อีกแปลงก็กำลังมานะครับ ตรงนี้น้ำท่วมนะครับ เพิ่งระบายน้ำออกไปได้ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ นี่นะครับ ไม่แพ้กันนะ ก็เติมอากาศเหมือนเดิมนะครับ เน้นทำให้ง่ายนะครับ การดูแลเห็ด อย่า ไปกำหนดธรรมชาติอะไรให้เขามากมายนะ เนี่ย โอเคเรียบร้อยนะครับ ของผมเสียไปสามแปลงนะครับ ตรงนั้นน้ำท่วมเสียดายมากเลย นะ มีแปลงยาวหนึ่งแล้วก็แปลงไม่ยาวสองนะครับ เพราะว่ามันอยู่ข้างล่างแล้วน้ำฝนตกแรงมากนะครับ เนี่ยที่เป็นคุมฟางอยู่สามแปลงเสียหมดเลย อันนี้ก็ได้ มาชักให้น้ำออกจากร่องนะครับ ก็รอดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ไม้ก็ล้มไปบ้างแล้วครับ โอเคครับ ก็คงฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับ การดูแลเห็ดกองเตี้ยหลังตัดใยนะครับ แล้วก็ เห็ดเริ่มจับเม็ดนะครับ อันนี้อยู่ใน อี พี ที่สี่ของการทำเห็ดกองเตี้ยนะครับ ก็ฉุกละหุกหน่อยพอดีเจอฝนมาถล่มนะครับ ถ้าอย่างนั้นก็คงได้ชมอะไรสวยๆกว่านี้นะ โอเคไว้รอบหน้าเดี๋ยว ค่อยว่ากันใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ฝากกดติดตามกดสั่นกระดิ่ง กดหัวใจ ให้สำหรับช่องคนนอนนาฟาร์มเห็ดฟางชัยภูมิด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นเวลารอบเย็นนะครับ พามาดูเห็ดฟาง กองเตี้ยของเรานะครับ มาดูความเจริญเติบโตของ ที่เราตัดใยไปสองวันนะครับ ว่าแปลงใหม่ของเราความเจริญเติบโตเห็ดฟาง เป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้รอไม่ถึงสามคืนนะครับ เห็ดจับเม็ด นี่นะครับ อันนี้คือเห็ดฟางหลังตัดใยประมาณสองวันนะครับ ก็มีมาแล้วนะครับ ให้อากาศก็ไม่ยากนะครับ ใช้ผ้าไว้ประมาณนี้แล้วกันนะ พามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเห็ดจับเม็ดดีนะครับ ไอความร้อนในแปลงก็ถือว่า อยู่ในปริมาณที่โอเค นะ ก็ใช้ได้นะครับ อันนี้แค่สองวันนะครับ พรุ่งนี้เขาก็จะโตมาอีก เก็บชายผ้าก็ไว้ประมาณนี้ก็พอนะครับ วางกับพื้นแค่นี้นะครับ เพราะเห็ดไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายนะครับ อันนี้เดี๋ยวก็ มีปูด้วยนะ อันนี้น้ำมันท่วมนะครับ ก็อาจจะเริ่มเริ่มมีมาบ้างนะครับ แต่ก็จะมาช้าหน่อย ก็ไม่เป็นไร บางโซนถ้าน้ำไม่ท่วมนะครับ แปลงนี้เม็ดยังไม่มาเท่าไหร่นะครับ พรุ่งนี้อาจจะจะเจอบ้างนะ อาจจะมีเม็ดบ้างนะครับพรุ่งนี้ ตรงไหนสภาพอากาศ ความชื้นเขาได้เขาก็จะ จับเม็ดมาก่อน การดูแลก็จะ ประมาณนี้แหละนะครับ นี่แปลงนี้ก็มาแล้วนะครับ ไปกันต่อกับ สี่แปลงที่ตัดใยก่อน ที่เมื่อเช้าเปิดให้ดูนะครับ พรุ่งนี้ก็คงจะชัดเจนขึ้นนะ นี่ก็เป็นเชื้อเพชรพญาแลของเรานะครับ นี่คือ <coughs> กองเตี้ยที่ใช้เชื้อเพชรพญาแลนะครับ ก็รู้สึกว่าเกิดโอเคนะครับ ตอกก็ค่อนข้างหนักแน่นนะฮะ นะครับ เป็นแบบนี้เต็มแปลงอะนะครับ พรุ่งนี้คง มีอะไรชัดเจนขึ้นกว่าเดิม โอเค สองแปลงนี้จะเป็นเพชรพญาแลนะครับ โซนนี้น้ำท่วมนะครับ ก็จะช้าหน่อย ก็ตามสไตล์นะครับ ไม่มีอะไรน่าห่วง ถ้าโตทุกดอกนี่ก็ สวยเลย อันนี้เป็นเชื้ออินทรีย์นะครับ ก็ ดอกก็ใช้ได้เลยนะ เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเกิดดีนะครับ มาคอยดูตอนโตนะครับว่า ลักษณะดอกของ ของแต่ละเจ้าแต่ละสายพันธุ์เขาจะ ออกมาลักษณะไหนนะครับ อินทรีย์จะค่อนข้างดกกว่า นะ แต่ดูๆแล้วเพชรพญาแลน่าจะได้ลักษณะดอกที่ใหญ่กว่านะครับ ก็ดีคนละอย่าง เห็ดดกก็ดีนะครับ เห็ดดกและดอกเสมอก็สวยนะครับ นี่ก็อินทรีย์นะครับ อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาชมกันต่อนะครับ นี่ก็คือแปลงกองเตี้ยยามเย็นนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ ยามเย็นแถมให้นะ ภายในระยะเวลาหนึ่งวันนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากคนนอนนาฟาร์มเห็ดฟางชัยภูมินะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะตอนเก็บเห็ดแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ